สวัสดีครับ ก็คลิปนี้เป็น คลิปต่อเนื่องจาก สวนคัยวะนะครับ อันนี้นี่สวนคัยวะอยู่นี่ด้านนี้ ก็ เดี๋ยวผมจะ ไปดู น้ำตกนะครับ ทางขึ้นน้ำตกว่า สวยแค่ไหนนะครับ ก็ใกล้ๆสวนคัยวะก็มีวัดกะอางนะครับ ซึ่งเห็นด้านบนเป็นองค์พระองค์เบิ่มเลย ผมกำลังจะขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงของวันที่สองนะครับ โหทาง วัดใจ ไม่ไหว โหเป็นควายเลย ไม่ไหวต้องเข็นนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นฝายของ ของสวนคัยวะนะครับ ที่ผมมากางเต็นท์เมื่อคืนนะครับ ก็ ดูครับ ไม่อยากเดินนะครับกลัวลื่น สวยงามนะครับ ดูแก่งหินใหญ่ๆ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน นี่หินก้อนเบ้อเริ่มเลย ก็ตรงนี้เป็นทางลงมาจากน้ำตกกะอางนะครับก็เชื่อมต่อถึงกันได้นะครับถ้าเดินมาจากลานกลางเต็นท์ของสวนคัยวะก็มาถึงได้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูแบบใกล้ๆกันเลยอันซีน นี่ สวนคัยวะนะครับใครจะมาเที่ยวก็เที่ยวได้นะช่วงนี้น้ำ ไปนี่เลย มีแคร่ด้วยนะครับเช่าแคร่อะไรได้ มาเล่นได้น้ำกำลังเยอะ แล้วผมนอนตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นมีร่องน้ำมีแอ่งน้ำสำหรับเด็กเล่นด้วย เอออันนี้ ผมไม่อยากเดินนะกลัวลื่น อันนี้ก็เป็นหน้าน้ำตกนะครับไม่ใช่น้ำตกหน้าผมเรียกฝายดีกว่าเพราะว่าข้างบนก็คือน้ำตกกะอางนะครับ ดู มาได้นะครับที่พักแล้วก็ที่สำคัญนะครับห้องน้ำ โคตรดีอ่ะห้องน้ำสะอาดมากใหญ่มาก อะไรผมเดินขึ้นเอารถจะเป็นห่วงรถเดี๋ยวกลับไปถ่ายฝั่งนู้นให้อีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปที่ วัดกะอางครับ ก็ ตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้นไปที่วัดกะอางนะครับที่เห็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะครับ ที่อยู่บน เขานะครับ ด้านขวาผมก็จะเป็นละทางน้ำตกนะครับได้ยินเสียงอยู่ แต่ไม่เห็น โคตรเหนื่อย อาจจะยินเสียงผมหอบหน่อยนะ ขึ้นเขาเหนื่อยเข็นรถมาด้วย มีลุงกวาดอยู่ สวัสดีครับ ครับผมบรรทุกของมาไกลๆครับ มันช่วยน้ำหนักได้ดี มีเหงื่อเหมือนกันนะ ก็ถึงแล้ว โอ้โห เหนื่อยชิบหาย ขออนุญาต ดู สถานที่กันก่อน เหนื่อยเกิน โอ้ที่เราเห็น พระพุทธรูป ที่ว่า ไม่ใช่ เป็น น่าจะเป็นโบสถ์ โอ้ย เหนื่อยเอาเรื่อง ก็ตอนนี้อย่างที่ท่านเห็นนะครับก็เราก็อยู่ที่ วัดกะอางนะครับ ก็คือ เป็นวัด เป็นวัดที่เงียบมากครับสงบนะครับต้นไม้เพียบดูจาก ฝนน่าจะลงตลอดดูดิเพราะดูตะไคร่จากจาก จากจากพื้นปูนนะครับ ก็ หายเหนื่อย ก็ไอ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เราเห็นนะเห็นไหม จากโซนใครวะ อืม องค์เริ่มเลย อะไร โดมโดม องค์เริ่มเลยครับ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแค่นี้เลยเราไม่เข้าไปข้างในเพราะว่าหมาเยอะ ดู องค์ใหญ่มากครับที่เราเห็นข้างล่างไกลๆเลย เนอะ วัดกะอางนะครับ และน้ำตกกะอางนะครับก็ ถ้าใครสนใจมาเที่ยวก็มานอนที่สวนคัยวะก็ได้นะครับแล้วขึ้นมานมัสการ บนวัดได้นะครับ ก็แต่ต้องเดินขึ้นมานะครับ มาดูบรรยากาศมันมี ไอ้นี่นะ ไอ้โบสถ์เจ้าแม่กวนอิมข้างบนอีกห้าร้อยเมตรผมคงไม่ขึ้นแล้วไม่ไหว ต้องเดินหันหลังนะครับพวกเยอะ สวยงามเชียว เงียบสงบมากอะ ก็สำหรับคลิปที่สองนะครับ ต่อเนื่องจากสวนคัยวะนะครับเป็นน้ำตกกะอางนะครับแล้วก็วัดกะอาง อยู่ใกล้ๆกันนะครับก็ ขออนุญาตแบ่งแยกเป็นสองคลิปนะครับเพราะว่าไม่อยากให้มันยาวกันไปนะครับ ก็สวยงามนะครับดูมาเที่ยวกันได้นะครับ ที่ บ้านนานะครับ ตั้งพิกัดได้เลยนะครับวัดกะอางครับน้ำตกกะอาง มีใน Google Map ครับตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นไป อุโบสถเจ้าแม่กวนอิมนะครับข้างบนอีกห้าร้อยเมตรคงไม่ไหว <laughs> เหนื่อย เพราะล้าครับเดี๋ยวมารอบหน้าแล้วผมจะพาขึ้นไปดูแล้วกัน มารอบหน้าคงมารถมอเตอร์ไซค์แล้วล่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ สวยงามจังเลย โอเคครับแล้วเจอกันนะครับเจอกันในคลิปต่อไปแต่ก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็แล้วเจอกันนะครับ ก็สำหรับ วันนี้นะครับที่สวนคัยวะนะครับจากการพักแรมมา ครึ่งวันอีกหนึ่งคืนนะครับบรรยากาศที่นี่ดีมากนะครับก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับแล้วก็การเดินทางก็ง่ายนะครับก็ห้องน้ำก็สะอาดนะครับที่สำคัญต้องจองมาก่อนนะครับอย่าลืมจองด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็สำหรับผม ยังไงดีล่ะก็เดี๋ยวเตรียมจะตัวจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสมาอีกแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาอีกที่หนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งนะครับเพราะว่าที่เที่ยวที่นี่มีหลายที่มากนะครับก็อยากอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะครับก็สำหรับผม ก็แค่นี้แหละครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับยังไงก็ช่วยกันกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ กดเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์ให้ผมแล้วก็ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยนะครับ ก็บางทีคนอาจจะไม่รู้ว่า ตรงใกล้ๆสวนคัยวะเนี่ยจะมีน้ำตกกะอางกับศูนย์เพาะทำกล้าไม้ที่จังหวัดนครนายกอีกนะครับ ใกล้ๆกันสวยๆมีหลายที่เลยครับ แล้วก็มีวัด วัดกะอางข้างบนด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูอีกทีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ กลับบ้าน